สวัสดีค่ะ พบกับพี่บิ๊กแล้วนะคะ ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ชมที่รอติดตามพี่บิ๊ก แต่พี่บิ๊กไม่มีเวลาช่วงนี้งานประจำรัดตัวมากนะคะ วันนี้มีโอกาสได้กลับมาสวนก็ เลยมา พา เอฟ ซี หรือ ผู้ชมพี่ๆน้องๆนะคะ มาพบกับการเติบโตของเจ้าหางลิงที่พี่บิ๊กเคยนำเสนอไปเมื่อสองคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เป็น หน่อของ หางลิง ที่พี่บิ๊กใส่กระถางไว้เพื่อที่จะรอให้มันเติบโตออกมาแล้วก็ออกดอก นะคะ แล้วก็อันนี้คือส่วนที่เหลือบางส่วนก็มีลูกค้าติดต่อมาทาง YouTube นะคะ ทาง Facebook ทาง Message เพื่อขอซื้อก็ขายไป เยอะพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็ ของที่ทำไว้ก็ไม่ทันนะคะ แต่วันนี้ก็ ตัวหางลิงเนี่ยตอนแรกพี่บิ๊กทำไว้ก็ ยังไม่ทำที่แขวนเนาะในโรงเรือนทำไว้ข้างบ้าน แสงแดดส่องบ้างประปราย มันก็โตช้า อันนี้พี่บิ๊กก็เลยย้ายมา ย้ายที่ไว้ใหม่มาไว้ในที่ในโรงเรือนนะคะ มุมหนึ่งของโรงเรือนที่แสงแดดสม่ำเสมอ จะทำให้ขนของเจ้าหางลิงเนี่ยปุยสวย นะคะ อันนี้ผลจากการที่เราเอาไปไว้ซอกหลืบของ อาคารหรือว่าที่มีแสงแดดไม่สม่ำเสมอ เขาจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยโตสมบูรณ์ อันนี้จะสมบูรณ์มาก นะคะ นะคะ ถ้าเราเลี้ยงได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็หาความเหมาะสมของแสงแดดและน้ำนะคะ เราก็จะได้หางลิงสวยๆ มีดอกให้เรา เขาออกดอกตลอดนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับการกลับมาของคลิปต่อไป แล้วก็ตอนนี้พี่บิ๊กทำแพลนไว้ว่าจะพยายามลงเรื่อยๆ เพื่อให้ลูกค้าหรือว่าผู้ชมของพี่บิ๊กเนี่ยได้รับชม การเลี้ยงการดูแล ต้นไม้โดยเฉพาะต้นแพงๆนะคะ rare item ไม้หายากที่พวกเราซื้อมาแล้ว ดูแลกันยังไง บางคนก็ซื้อมาตั้งแพงแล้ว ดูแลไม่เป็นก็ตายไปบ้างก็น่าเสียดายนะคะ แต่ก็ไม่มีใครท้อเนาะก็หาซื้อกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็วันนี้พี่บิ๊กก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ